พุทธภาวะ โดย ไชย ณ พล จัดทำโดย มูลนิธิอุทยานธรรม หยุดแบกกิเลสอื่น จึงไม่หวนกลับไปขมขื่นอีกหน เหล่าธรรมชน เมื่อละกิเลสและปล่อยวางสังขารของตนนั้น ต้องละกิเลสและปล่อยวางสังขารของคนอื่นด้วย คนจำนวนมาก ละกิเลสของตนจนเบาบางแล้ว กลับไปยินดีแบกกิเลสคนอื่น ปรนเปรอสังขารคนอื่นในระหว่างทาง ไม่นานก็เสียสภาวะ กลับมาเศร้าตรมขมขื่นได้อีก กิเลสนั้นไม่ว่าเป็นของใคร ก็คืออสรพิษ หากบำรุงบำเรอมัน ไม่นาน มันจะกัดให้เจ็บปวดต้องพิษร้ายแน่นอน ดังนั้น การละกิเลสนั้น จงละทั้งภายในและภายนอก ละกิเลสภายใน คือละกิเลสในใจตน ละกิเลสภายนอก คือละกิเลสในใจคนอื่น อย่าไปเป็นทาสกิเลสใครอีก การปล่อยวางสังขารก็เช่นกัน วางทั้งสังขารภายในและสังขารภายนอก วางสังขารภายใน คือวางสังขารที่ตนครองอยู่ วางสังขารภายนอก คือวางสังขารที่คนอื่นครองอยู่ อย่าไหลตามกาย ความรู้สึกนึกคิด ความเห็น หรือความรู้ของใครอีก ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ สามีภรรยา ลูกหลาน เจ้านาย บริวาร เพื่อนหรือสังคม เพราะสังขารทั้งหลาย ไม่ว่าของใคร ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทั้งสิ้น หากไปแบกของไม่เที่ยง ก็คือแบกมายา ซึ่งเอาเป็นสรณะไม่ได้ หากไปแบกทุกข์ของเขา ก็จะเพิ่มความทุกข์ให้ตนเองอีกจนเพียบแปร่ ดังนั้น ต้องวางทั้งข้างนอกและข้างใน จึงขาดได้สุดสิ้น หากละกิเลสสังขารของตนแล้ว แต่ไปรับผิดชอบกิเลสสังขารคนอื่น เรียกว่าหลุดแต่ไม่พ้น หากปลีกหลีกเร้นไม่แบกกิเลสสังขารใครแล้ว แต่หมกมุ่นกับกิเลสสังขารตน เรียกว่าพ้นแต่ไม่หลุด หากทั้งหมกมุ่นกับกิเลสสังขารตน และมัวเมากิเลสสังขารคนอื่น เรียกว่าทั้งไม่หลุดและไม่พ้น หากประหารกิเลสสังขารตนขาดด้วน และไม่แบกกิเลสสังขารผู้อื่นอีก จึงหลุดและพ้นโดยสมบูรณ์